บรรยากาศบนภูเขาสูงนะคะทุกคน ตอนนี้แม่ Rin Switzerland ก็มาอยู่ในป่าค่ะ มาพอดีมาเป็นเพื่อนสามี มาเอากล้องวิดีโอนะคะ กล้องวงจรปิดที่แกเอาไว้สำหรับส่องดูกวางในป่าค่ะทุกคน อยู่ในนี้บรรยากาศค่อนข้างเงียบสงบเลยค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้เดินมาเนาะข้างหลังนะ ลมแรงมากเลยบนภูเขาแถวแถวบ้านเราค่ะ แต่ว่าตอนนี้พวกเรามาอยู่ที่บนภูเขาซึ่งสูงกว่าหมู่บ้าน แล้วก็ตรงข้างล่างนี่เป็นเหวนะคะทุกคน เป็นเหวนะนี่ตรงนี้ก็เป็นใต้ก้อนหินลงไปค่ะ ตรงนี้เลย ก้อนหินแล้วก็เป็นเหวนะ ตอนนี้สามีก็เดินกลับมาแล้วค่ะ รินก็เลยถ่ายเอาบรรยากาศเนาะภายในป่ามาให้ดูด้วยกันว่าตอนนี้ป่าสนก็ยังเขียวอยู่ก็มีค่ะ แต่ว่าสนบางต้นที่มันเป็นสนผลัดใบเนาะ มันก็เปลี่ยนสีแล้วค่ะ เป็นสีเหลือง แต่ว่ามันเริ่มจะร่วงแล้วแหละ ช่วงนี้มันร่วงจะหมดต้นแล้วค่ะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นสนซึ่งเป็นสนที่ไม่ผลัดใบนะคะ หน้าหนาวก็จะอยู่แบบนี้เนาะ ตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้วค่ะ ทุกคนดูต้นไม้ล้มเยอะแยะเลยค่ะ ทั้งแห้งทั้งไม่แห้งนะ Vuoi vedere qua?
Eh?
Vuoi vedere qua? Punto.
È caduta la pianta.
Oh.
Era sotto così.
E schiaccio la pianta. Schiacciata.
Boh, forse non è rotta.
Non è rotta.
Ma mancava tanto così.
Sì? ต้นไม้มันล้มทับกล้อง
Anche all'Arici.
ของแก
Ogni tanto vengo qui, cacciano.
Sì? ไปดู แกบอกว่าบางทีแกก็มาล่ากวางที่นี่ เดี๋ยวตามไปดูค่ะทุกคน แกลงไปแล้ว Poi stai seduto così tutto tempo? อ๋อ <laughs> แล้วก็จะนั่งเฝ้าอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ แล้วก็นั่งตรงนี้นะ แล้วก็หันหน้าไปทางโน้น ไปดูกวางอยู่ทางโน้น นู่น ตรงโน้นเลย เมื่อกี้ที่เอากล้องวิดีโอติดไว้ตรงโน้นนะ กวางมันก็จะอยู่ตรงโน้นนะ วันนี้เขาก็ล่ากวางกันถึงบ่าย ถึงตอนบ่าย 2ค่ะ วันนี้วันพุธที่ 22 พฤศจิกายนนะ เมื่อเช้านี้แกก็มาล่าแต่ว่ามันไม่ได้ ก็เลยมาเอากล้องไปเก็บแล้วค่ะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือเห็ดเหรอ โอ้ Fungo gigante papi อันนี้คือเห็ดเน่าค่ะทุกคน ดูสิ เห็ดดอกใหญ่มาก ไอ้แว็กเกีย
Più bella la vista.
ไป กลับบ้าน ไม่มีเห็ดเลยนะแถวนี้ ไปละ เดินไปแล้วค่ะสามีดิฉัน ไปดูอะไร ตามไป ตามนายพรานไปค่ะทุกคน อ๋อ ไปดูข้างล่าง ใต้เหวตรงนี้ โอ้โอ้ che bello บรรยากาศค่ะทุกคน สวยมากเลยวิวตรงนี้ นั่นก็เป็นภูเขาฝั่งโน้นนะคะนี่ นี่ไงใบไม้ใบสนที่มันเป็นสนผลัดใบค่ะ ข้างล่างข้างหน้านี่นะ มันก็จะเป็นสีเหลืองซึ่งมันร่วงเกือบจะหมดแล้วค่ะ โอ้ ดีนะลมไม่พัดแรง Attenzione papi. อุ้ย เสียว ร้อนแล้วนะ Per fortuna qui non c'è vento forte.
ภูเขาฝั่งนู้นบนยอดเขามีหิมะนะคะทุกคน ข้างล่างก็มีรถแล่นอยู่นะบนทางด่วนนั่นค่ะไกลๆนั่นค่ะ ในกล้องไม่รู้จะเห็นไหมนะเพราะว่าแม่ Rin ก็ใส่แว่นตามองไม่เห็นหน้าจอเลย ลมพัดเบาๆ เบาๆ ไป ตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้วค่ะทุกคน กลับกันดีกว่า Ma dove sei, papi? บรรยากาศในนี้คือ ร่มรื่นมากเลย เมื่อกี้มีลมนะ แต่ว่าตอนนี้ลมสงบแล้วค่ะ ในนี้มีแต่ต้นสนต้นใหญ่ๆนะทุกคน เดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะ เห็ดหมดแล้วเนาะ ไม่มีแล้วเห็ด นี่ทางเดิน ตามทางไปเลยค่ะ พอออกจากในป่ามาอยู่บนถนนนี่ก็คือลมแรงมากเลยค่ะทุกคน แต่เวลาอยู่ในป่านี่ไม่มีลมเลยนะ พอออกมาข้างนอกนี่คือดู หิมะก็ยังมีอยู่นะคะบนเขานี่เนาะ แต่ว่าในหมู่บ้านของพวกเรานี่คือหมดไปแล้ว หิมะยังเหลืออยู่นิดหน่อย ตาม ข้างล่างนี้ แต่ว่าด้านบน ยอดเขาก็ยังเหลืออยู่ค่ะ เหลืออยู่ประมาณนึงแต่ไม่เยอะเท่าไหร่ อากาศวันนี้ไม่ค่อยหนาวนะ อยู่ที่ประมาณ 5 องศา 6 องศานี่แหละค่ะ วันนี้พวกเราเดินป่าไปประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็ตอนนี้ขึ้นมาจากในป่าแล้วก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน นี่สามีดิฉันเดินไปเอารถแล้วโน่นค่ะ นี่ ขอบคุณและสวัสดีอีกครั้งค่ะ